สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาผ่า pomegranate นะคะทับทิม พนักงานสามีฝากมาให้นะคะ วันนี้เราจะมาทำการผ่าทับทิมแบบง่ายๆนะทุกคน ก็คว้านตรงนี้นะคะ จุกอันนี้เป็นควันเขาเนาะ อันนี้เป็นจุกด้านล่างนะคะ คว้านตรงนี้เลยนะคะ คว้านไปเลยนะคะนะจะเห็นว่ามันจะมีรอยตรงนี้นะคะ รอยขั้นเนาะ รอยห่อเมล็ดเขานะคะ ตรงนี้นะคะ เราก็จะทำการขวาอย่างนี้เลยนะคะ นี่เนาะ อย่างนี้เลย แกะกินอร่อยนะคะ สะดวกสบายในการแกะ เขาก็จะแตกปลุออกมาเหมือนดอกบัวทุกคน นี่เลย เราไม่ต้องเอาช่อใหญ่นะคะ เอาช่อแบบกำลังแบบแกะง่าย นี่นะ แล้วก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม นี่ ไม่ต้องคว้านให้สุดนะคะ คว้านแค่แบบ ค่อยๆงัดเขาออกนะคะ ค่อยๆงัดเขาออกเนี่ย อย่าลงแรงมากนะ เดี๋ยวเขาจะแตกปุ๊ เวลาเราจะงัดเราเอามือข้างนี้กดไว้นะ ที่ถนัดกดไว้ตรงกลาง ใจกลาง แล้วก็ค่อยงัดออกนะคะ เห็นไหม เขาพร้อมที่จะให้เรากินเขาจะแตกปุ๊เลยนะ คน งัดเขาออกมา ค่อยๆงัดเขาออก เห็นปะ เนี่ย ค่อยงัดออกมา งัดออกมา นะ แกะกินง่ายทุกคน แกะกินทีละช่อ ทีละช่อนะ เห็นปะ ตรงกลางนะ เอาออก เนี่ย ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะ เป็นอย่างนี้เลยนะจ๊ะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าใส่ถ้วยอย่างเงี้ยนะคะ เมล็ดเขาก็ใส่ไว้ตรงกลาง ลูกสาวเรารู้วิธีกินนะทุกคน เพราะต่อท้องเราชอบซื้อกินมากๆ แพงแค่ไหนเราก็หลับหูหลับตาซื้อนะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ Ladies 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 สวยไหม แล้วก็เอาอะไรนะ ใส่ตู้เย็น ไม่เสียนะจ๊ะ นะ Like this, like this, like this สวยไหมคะ อร่อย คน อร่อย ลูกสาวเรารู้วิธีกิน ไม่ต้องห่วง เขาก็มาแกะอย่างนี้แหละทุกคน นะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้ว